สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้นิสากับมาส่วนพี่น้องเฮ็ดแหนมเนื้อกินกันค่ะ นี่คือเนื้อของนิสานะคะ ส่วนประกอบกับเนื้อเนาะค่ะกิโลกว่าค่ะแล้วก็กระเทียมหัวใหญ่หนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ ข้าวเหนียวค่ะ เทื่อนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะผสมกับข้าวอ่าเหนียวดำค่ะก็เป็นก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นำเนาะค่ะ นี่นะคะ เกลือสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลนิดหน่อย รสดีเนาะค่ะหรือผงปรุงรสค่ะ ลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะ ค่ะนี่คือ เนื้อเนาะค่ะ ติดกระดูกค่ะ ซื้อมาสองแบบเนาะค่ะเนาะผสมกันนะคะนี่แหละค่ะ ดูนิสากะสิใส่เกลือเนาะค่ะ ผงปรุงรสเนาะค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เกลือนิสาบ่ทันได้ใส่เบิดเนาะค่ะ คั่นไปเนาะค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับเกลือ กับน้ำตาลกับ ผงปรุงรสก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ใส่กระเทียมเนาะค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็คั่นให้ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเนาะค่ะ หมูนิสาก็ล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงเนาะค่ะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แต่มื้อคืนเลยค่ะ นะคะมันเขาก็เลยสะเด็ดน้ำนะคะ ส่วนข้าวนิสากะ เขาอยากแข็งนิสากะต้มน้ำเนาะค่ะ กินกาแฟแล้วก็เอาน้ำร้อนนะคะ ใส่เนาะค่ะใส่ถ้วยน้อยๆแล้วตักข้าวใส่ พักไว้นะคะ พอให้เขานุ่มเนาะค่ะคันข้าวบ่นุ่มเนาะค่ะ เราก็เอาไปตำก็ได้ค่ะ พอเขาบ่เป็นเม็ดกึ่งดึงกิ่งเด้งเนาะค่ะ นี่คือข้าวนิสาแช่น้ำแล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ ข้าวกะสินุ่มนิ่ม ง่ายนะคะ ค่ะ พอเอาแล้วเนาะค่ะ เบิ่งกะละมังนิสาค่ะพี่น้อง ผ่านการ ผ่านการใส่งาน <laughs> มาพอสมควรเลยค่ะ ค่ะคั่นแล้วก็สิออกมาจั่งซี้เนาะค่ะ นิสาก็สิใส่โหลเนาะค่ะ นี่ค่ะโหลเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คมลงไปน้ำเนาะค่ะ คมลงไปเรื่อยๆน้ำค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ กดลงไปเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ กดลงเนาะค่ะ ไล่อากาศเข้าออกนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเนาะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดเนาะค่ะ เอาไว้ยักสามมือค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่แหละค่ะ ก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายค่ะบ่ยากเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงอิหยังก็บ่หลายนะคะ นี่ค่ะ